เครื่องนี้นะครับคือ iPad Pro 11 นิ้ว Gen 3 นะครับ หรือ iPad Pro 11 นิ้ว 2021 นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้คือลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งไว้นะครับ ก็คือเสียบสายช่อง USB นะครับ เสียบแล้วไม่ชาร์จนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับ เสียบสายอยู่นะครับ แล้วดูที่หน้าจอนะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับ มันจะขึ้นสลับสลับนะครับ อาการนี้นะครับก็คือ มันเสียมันช็อตนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าก่อนซ่อมเนี่ย ผมจะเช็ค serial number ก่อนเพราะเครื่องมันรุ่นค่อนข้างรุ่นใหม่หน่อย ผมเช็คแล้วประกันเครื่องยังเหลือนะครับ ผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่างั้นเดี๋ยว ส่งไปที่ศูนย์ ไปเช็คก่อนนะครับผลสรุปออกมาก็คือ ทาง ศูนย์เนี่ยใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าโดนความชื้นโดนน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ จากรูปถ่ายที่เขาถ่ายนะครับก็คือ ปลายทั้งสองข้างเนี่ยนะครับก็คือมีเกิดเป็นรอยไหม้ขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะมีความชื้นเขียวๆเล็กน้อยนะครับ ก็เลยทำให้ส่งผลให้ตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะส่งเคลมโดยเข้าเงื่อนไขได้ก็คือแบบเคลมไม่ต้องเสียตังค์นะแต่ว่าถ้าจะเคลมจริงๆ ก็คือต้องเสียประมาณ 20,000 ประมาณนี้นะเบ็ดเสร็จประมาณนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทเป็นหมื่นเลย ซึ่งผมมองว่า ถ้าไม่มี Apple Care อ่ะมันแบบ มันไม่คุ้มอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีซื้อ Apple Care ไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ เราเคลมก็คือเสียแค่1,600นะครับ อันนี้ก็จะคุ้มกว่านะครับ แต่ในเคสนี้ก็คือตีตกไปนะครับ ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าถ้างั้นซ่อมข้างนอกเถอะ คลิปนี้นะครับก็เลยจะมาเล่าอัปเดตให้ฟังกันนิดนึงนะครับ ว่าสาย USB-C นะครับ มันจะมีร่องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ บางทีเราวางบนโต๊ะ หรือแบบนิ้วเรามีความชื้นไปแตะตรงขอบโลหะตรงนี้นะครับ หรือบางทีเราวางบนโต๊ะแล้วมันมีน้ำจากเครื่องดื่มหรืออะไรแบบอย่างเงี้ยนะครับ อยู่บนโต๊ะนิดหน่อยแล้วมันเข้าไปในร่องตรงเนี้ย แล้วเวลาที่เราเสียบชาร์จอะนะครับ เวลาที่เราจะเสียบชาร์จแบบเนี้ยนะครับ น้ำที่อยู่ตรงในร่องเนี้ยมันจะเข้าไปในเครื่องด้วยนะครับ แล้วจังหวะที่มันเสียบเข้าไปปุ๊บน้ำมันแบบมันสามารถซึมเข้าไปได้ด้วยนะครับ มันเกิดการ spark กันเกิดขึ้น มันเกิดการรอยไหม้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้เส้นข้างในเนี่ยมันจะมีขั้วเป็นเส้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 น การที่น้ำเข้าไปเนี่ยมันทำให้ วงจรมันรัดกันถึงกันหมดนะครับ มันก็เลยเกิดการ spark เกิดการไหม้กันเกิดขึ้นทำให้ มันช็อตแล้วก็ไหม้แล้วก็เสียนะครับ อันนั้นคือ ถ้าเวลาจะเสียบดูให้ดีก่อนนะครับ ดูนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าในกรณีที่เราวางบนโต๊ะที่มันมีแบบแก้วน้ำมีแบบน้ำแข็งมันละลายอะไรอย่างเงี้ยดูนิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาที่จะเสียบชาร์จมือดูให้มั่นใจก่อนว่ามือเราแห้งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้อง แบบเนี้ยเคสแบบเนี้ยมันเคลมไม่ได้มันเสียตังค์นะครับ ไม่ต้องเสียเงินซ่อมข้างนอกอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาเล่าอัปเดตเตือนกันประมาณนี้นะครับ ใครใช้อยู่โปรดระวังกันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ